ทุกช่องทางสวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> ขอไปครับ วันนี้จะนำ ประกันแพ็กเกจของ FWD นะครับมาเล่าให้ฟัง นะครับ เป็นตัวแพ็กเกจนะเป็นประกันชีวิตพ่วงโรคร้ายแรง จ่ายไม่จบนะครับอีกช่องทางหนึ่งมีภาพไม่เห็นด้วยชัดมาก อีกช่องทางหนึ่งก็จะดูที่ปกนะครับคืออย่างนี้ ทาง FWD นะเขามีผลิตภัณฑ์จำนวนมากมายเหลือเกินนะครับในแต่ละปี ออกมาเนี่ยนะครับ จำนวนมาก ทีนี้ ในปัจจุบันนี้ เวลาคนทำประกันนะสิ่งที่คนจะเรียกร้องนะ ที่คนส่วนใหญ่จะร้องหาก็คือประกันตัวโรคร้ายแรงนะ เบี้ยไม่ปรับมีไหมเบี้ยคงที่มีไหม นะครับจริงๆเขาทำออกมาแล้วหนึ่งตัวนะ แต่ ส่วนใหญ่ที่เราเจอคนก็เรียกร้องไปเรื่อยๆนั่นแหละ ส่วนใหญ่ที่เจอ มากๆเลยก็คือ จ่ายแล้วมันจบ และคนนะพอป่วยแล้วอยากซื้อประกันเมื่อป่วยโรคร้ายแรงแล้วนะ และอยากซื้อประกันคำถามจะไปซื้อที่ไหน จะไปซื้อที่ไหนมันซื้อไม่ได้ ไม่มีใครขายให้เราแล้ว นี่คือปัญหา นะครับทาง FWD จึงทำสัญญาขึ้นมาตัวนี้เป็นแพ็กเกจด้วยนะ เบี้ยประกันต่ำใครๆก็ทำได้เบี้ยประกันต่ำมากท่านผู้ชม นะครับเบี้ยประกันต่ำมากที่สำคัญรับตั้งแต่สวัสดีครับ คุณนุ้ยครับสวัสดีครับเบี้ยประกันมันต่ำมากรับตั้งแต่เด็ก1 เดือน 1 วัน โดยปกติโรคร้ายแรงนะเด็กน้อยเขาไม่รับนะ แต่เล่มนี้1 เดือน 1 วันรับแล้วที่สำคัญ จ่ายแล้วไม่จบหยุดการชำระเบี้ยด้วย นะครับคุ้มครองชีวิตให้ 100% ทำทุนล้านคุ้มครองชีวิตให้1 ล้าน กรณีเสียชีวิตและจากไปสัญญาสิ้นสุด แต่กรณีป่วยเป็นโรคร้ายแรงนะ กรณีป่วยเป็นโรคร้ายสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะป้าขำนะช่วยกันทำมาหากินนะ คืออย่างนี้ เวลาเราซื้อประกันชีวิตสิ่งที่คนเรียกร้องและอยากจะทำต่อก็คืออยากจะมีตัวโรคร้ายแรงคุ้มครองต่อ อยากจะมีประกันตัวโรคร้ายแรงคุ้มครองต่อแต่ประเด็นคือ นะครับมันต้อง ซื้อเพิ่ม พอซื้อเพิ่มเสร็จปุ๊บปัญหาที่ตามมาก็คืออะไรรู้ไหม เมื่อเจอแล้วจ่ายและสัญญามันสิ้นสุด จ่ายแล้วมันจบ และคนน่ะพอรู้ว่าประกันจ่ายจริงทราบไหมครับสิ่งที่คิดต่อไปคืออะไร เขาอะอยากจะได้ต่ออยากจะซื้อต่อเสียงดังนิดนึงนะพอดีผมอยู่ข้างนอกนะครับ อยากจะซื้อต่ออยากจะมีประกันต่อคำถาม เราป่วยแล้วใครจะขายให้กับเรา กรมธรรม์เล่มนี้ไม่เหมือนชาวบ้านนะตอนทำหนึ่งเล่มฟังนะท่านเนี่ย ห้องนี้เห็นนะครับเนี่ยทำเล่มใหญ่ในเล่มเดียวเนี่ย นะครับตอนทำหนึ่งเล่ม อีกช่องทางหนึ่งเห็นครับฝั่งซ้ายตัวใหญ่นะคือหนึ่งเล่ม ในเล่มนี้คุ้มครองชีวิตให้ด้วย คุ้มครองให้110โรคร้ายแรงทุกระยะ ระยะเริ่มต้นก็คุ้มครอง50โรคระยะลุกลามก็คุ้มครอง60โรค ในระยะไหนคุ้มครอง กรณีเสียชีวิตจ่ายแล้วก็จบแล้วก็เลิกกันทุกกรมธรรม์เพราะที่เหลือใครรีบไปก่อนผมไม่ตามไปนะ ใครรีบให้ไปก่อนเลยผมไม่ตามไป โลกยังสวยงามนะครับ ดังนั้น เมื่อทำมาหนึ่งสัญญา กรณีที่ไม่ใช่เสียชีวิตได้จ่ายระยะลุกลามไปแล้วหนึ่งครั้ง ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะอีกช่องทางหนึ่งเห็นภาพชัดๆเลยมี8อีก8กรมธรรม์เกิดขึ้นทันทีแต่ทำงานครั้งละ1กรมธรรม์ นะครับอีกช่องทางหนึ่งเห็นภาพอีกช่องทางหนึ่งผมยังหาวิธีขึ้นไม่เป็นนะครับ ช่องทางหนึ่งนะครับเนี่ยช่องเนี้ยถ้ากรณีตัวหลักทำงานหมายว่ากรมธรรม์หลักทำงานแล้วนะเป็นกรมธรรม์หลักนะทำงานแล้วยกเว้นกรณีเสียชีวิต เมื่อได้จ่ายออกไปแล้ว 100% จ่ายโรคร้ายแรงอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะตกเป็นบุคคลทุพภาพสิ้นเชิงถาวร ไม่ ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ออกไปแล้ว1ครั้ง 100% โดยปกติเราต้องวิ่งไปหาซื้อประกันเพิ่มถูกต้องไหม แต่เล่มนี้ไม่ต้องแล้วนะเขาบอกว่างั้นเอางี้เราให้คุณโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์นี่8กรมธรรม์มองเห็นไหมครับและข้างล่างน้องๆมาอีก5กรมธรรม์8กรมธรรม์คืออะไรคุ้มครองโรคร้ายแรงอีก59โรคที่เหลือจ่ายครั้งละโรคนะครับครั้งละโรคนะ59โรคโดยปกติเราต้องวิ่งไปหาซื้อแต่มันซื้อไม่ได้เพราะไม่มีใครขายใช่หรือไม่ แต่ตัวนี้นะหากตัวที่หนึ่งทำงานสัญญาหลักทำงานนะครับคำว่าสัญญาหลักกับตัวที่เราจ่ายตังค์นะ ทำงานโรคใดโรคหนึ่งในจำนวน60โรค ไม่ต้องจ่ายเบี้ยกรมธรรม์จะแผ่กระจายออกไปเป็นทั้งหมดอีกที่เหลือเป็น8กรมธรรม์ ในจำนวน8กรมธรรม์เนี่ย ในจำนวน8กรมธรรม์เนี่ย ทำงานทีละกรมธรรม์ปีละครั้ง โดยคุณไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วมันเจ๋งไหมล่ะ นะครับครั้งทำงานครั้งละกรมธรรม์โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันแล้ว มันเจ๋งมากนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ตัวใหญ่เนี่ยทำงานตัวเดียวที่เหลือไม่ต้องชำระเบี้ย และก็ยังมีกลุ่มเล็กๆอีก5กรมธรรม์นะครับ ฝั่ง ช่องอีกช่องหนึ่งไม่รู้ว่าผมชี้อะไรแต่อีกช่องหนึ่งจะมองเห็นเพราะช่องนี้ผมหาวิธีภาพขึ้นยังไม่ได้นะครับ จะมีกรมธรรม์เล็กๆอีกตัวนี้จ่ายแค่ 40% แต่จ่ายสูงสุด5ครั้ง นั่นหมายความว่าสัญญาพวกนี้จะมาแขวนอยู่ทันทีโดยที่คุณไม่ต้องชำระเบี้ยแล้ว โดยปกติเราต้องไปวิ่งหาใช่ไหมโดยปกติเราต้องไปดิ้นรนหาแต่อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องเลย นะครับความคุ้มครองมันเกิดขึ้นอัตโนมัติ ไอตัว5เล่มหลังเล็กๆนี้นะครับ ไม่มีระยะห่างนะเดือนนี้เป็นโรคกอไก่เดือนถัดไปขอไข่จ่ายเลยนะแต่จ่ายแค่ 40% ทำล้านหนึ่งจ่าย 400,000 แต่จ่ายทั้งหมด5ครั้งเดือนมกราเป็นโรคหนึ่งจ่ายไป 400,000 เดือนกุมภาเป็นโรคหนึ่งจ่ายไป 400,000 เดือนมีนาเป็นโรคหนึ่งจ่าย 400,000 เฉพาะหมวดนี้มีมูลค่า2ล้านกรณีทุนประกัน1ล้านบาท ทุกท่านครับที่สำคัญทราบไหมครับว่า ตัวนี้เด็กน้อย1เดือน1วันเข้าร่วมโครงการได้ เด็กน้อย1เดือน1วันเพศหญิงอายุ6ขวบเบี้ยประกันไม่ถึง 4,000 บาทประมาณ 3,700 บาทได้เหมือนผู้ใหญ่ทุกประการ ได้เหมือนผู้ใหญ่ทุกประการทำสัญญาขึ้นมา1เล่ม1เล่ม เมื่อทำงานป่วย60โรคร้ายแรงเมื่อไหร่แตกแผ่กระจายไปทั้งหมดอีก8เล่มมีมูลค่าเล่มละ1ล้านบาทกรณีทำ1ล้านบาทกรณีทำ5ล้านบาท หากมันทำงาน1เล่มหมายความว่าจ่ายไป5ล้านแล้วมันก็แผ่กระจายมาอีกทั้งหมด5กรมธรรม์ ขอโทษครับ8กรมธรรม์กรมธรรม์ละ5ล้านบาท ส่วนไอ้เล็กๆข้างล่างเนี่ยก็เท่ากับกรมธรรม์ละ2ล้านเพราะ 20% ใช่ไหม5กรมธรรม์เหมือนกัน คุ้มครองไปถึงเมื่อไหร่แม้ไม่จ่ายเบี้ยคุ้มครองท่านไปถึงอายุ 99 ปีแม้คุณไม่ได้จ่ายเบี้ยแล้ว ท่านทั้งหลาย FWD เขาทำถึงนะครับมีประกันหลายแบบนะครับมีประกันหลายแบบ นะครับที่ออกมาและที่สำคัญตัวนี้แพ็กเกจกรณีที่เกิดจ่ายเบี้ยออกไปแล้วนะครับ กรณีจ่ายทุนออกไปแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องชำระเบี้ย ความคุ้มครองยังคงอยู่นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้ากรมธรรม์ใหญ่เล่มนี้จ่ายออกไปเล่มเดียว อีก8กรมธรรม์ข้างบนตัวนั้นจ่าย 100% ทุกเล่มนะไม่ต้องชำระเบี้ย หยุดการชำระเบี้ยและก็ยังมี5กรมธรรม์น้อยๆเนี่ยมาอีกจ่าย 40% ทำ5ล้านจ่าย2ล้านโดยไม่ต้องจ่ายเบี้ยเอาไหมล่ะ โดยปกติเราต้องไปวิ่งหาใช่ไหมแต่เล่มนี้ไม่ต้อง FWD เขาแคร์คุณกว่าใคร FWD เขาพร้อมดูแลคุณแม้คุณหยุดการชำระเบี้ยแล้ว คุณเข้ามาแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ฟังดูแล้วนะครับดีมีประโยชน์กดหัวใจกดไลค์กดแชร์กันออกไป นะครับผมมั่นใจว่าแต่ละสิ่งที่ผมมานำเสนอในแต่ละครั้งที่มีโอกาสมันเกิดประโยชน์สำหรับคนทุกคนนะครับมันเกิดประโยชน์มากมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเหมาะกับแบบไหน คนที่ทำประกันคือคนที่มีความวิตกกังวล แผนนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าแผนนี้คุ้มครองชีวิต 100% ทำ5ล้านจ่าย5ล้านนะ เด็กน้อย1เดือน1วันรับแล้วนะเด็กน้อย1เดือน1วันก็รับแล้วเด็ก6ขวบ100,000ยังไม่ถึง 4,000 เลย เอาใหม่ล้านหนึ่งยังไม่ถึง 4,000 เลยป่วยโรคใดโรคหนึ่ง8กรมธรรม์ได้มาโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ตลอดชีวิต5กรมธรรม์น้อยเล่มนี้ก็ไม่ต้องจ่ายตังค์คุ้มครองจนถึงอายุ 99 ปี ไม่ต้องรอ5ปี10ปีค่อยซื้อใหม่เพราะว่าคนที่ป่วยโรคร้ายแรงนะไม่มีบริษัทประกันบริษัทไหนเขาขายให้แต่เล่มนี้เขาแคร์คุณ แต่เล่มนี้เขามองว่าคุณคือคนสำคัญนะครับรับไปเลย ตัวหลักทำงาน จ่ายทุนประกันออกไปปุ๊บไม่ต้องจ่ายเบี้ยต่อ ฝั่งซ้ายเห็นภาพชัดเจนครับอีกช่องทางหนึ่งเห็นภาพชัดเจนมีกรมธรรม์เกิดขึ้นมาอีก8กรมธรรม์โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ทำทุนประกันไปล้านหนึ่งแต่ละกรมธรรม์ก็มีมูลค่าล้านหนึ่งจ่ายปีละครั้ง เจอโรคอะไรปีไหนลุกลามเอาไปเลยเงินก้อนดีไหมแบบนี้ไม่ได้จ่ายเบี้ยแล้วนะ ส่วนข้างล่าง5กรมธรรม์ตัวนี้มีมูลค่า 40% ของทุนหลักทำล้านมันมีมูลค่า 400,000 ถ้ามันจ่ายไปแล้วคุณไม่ต้องจ่ายต่อมันสำเร็จด้วยตัวมันเองคุ้มครองไปถึงอายุ 99 ปี คุ้มครองไปถึงอายุ 99 ปีนะครับเพราะฉะนั้นหากคุณกำลังมองหา กำลังอยากคิดอยากจะทำประกันมาปรึกษา นะครับกรมธรรม์เล่มนี้ให้คุ้มจริงๆ คุ้มทั้งระบบนะครับหยุดการชำระเบี้ยยังคุ้มครองต่อนะครับแท้จริงแล้ว กรมธรรม์ทุกกรมธรรม์ให้เป็นของ FWD เองหรือค่ายใดก็แล้วแต่ เมื่อจ่ายออกไปแล้วเจอจ่ายมันจบ ขณะที่ยังไม่คิดดีใจ เจอจ่ายจบขณะที่ยังไม่คิดแต่ดีใจ คิดได้เมื่อไหร่อ้าวแล้วเราจะไปซื้อที่ไหนอีกใครก็จะขายให้เรา ย้ำบางคนหาเจอจ่ายจบ พอเจอจ่ายจบเย่จ่ายจริงดีใจ คนป่วยโรคร้ายแรงเมื่อรู้ว่าได้รับจริง ได้รับความครองจริงจ่ายจริงสิ่งต่อไปคิดอยากซื้อเพิ่ม ประเด็นใครจะขาย ใคร มีใครจะขายมีไหมป่วยแล้วมีใครจะขาย จะซื้อราคาเท่าไหร่เบี้ยประกันควรเท่าไหร่ใครจะรับมันมีตำหนิมันมีแผลแล้ว แต่ FWD น่ะเขาแคร์คุณกว่าใคร FWD ประกันชีวิตแคร์คุณกว่าใคร เมื่อเล่มที่คุณจ่ายตังนะทำงานแล้วเพราะป่วยโรคร้ายแรง ย้ำเมื่อเล่มที่คุณจ่ายตังที่คุณซื้อนะ ปี ไม่กี่ใบเทานะ ทำงานไปแล้ว แล้วคุณไม่ต้องไปดิ้นรนหาเพราะว่ามันจะแตกหนอออกแนว มันจะแตกหนอออกตัวเป็น8ตัวเป็น8กรมธรรม์ใหม่ จริงๆอย่างที่เดิมมาแหละแต่พูดให้เห็นภาพ มันจะแตกออกไปเป็นอีก8กรมธรรม์ทำงานปีทำงานคุ้มครองอีก59โรคที่เหลือปีละ1ครั้งไปถึงอายุ99ปีโดยที่คุณไม่ต้องดิ้นรนซื้อไหม คุ้มครองเท่าไหร่ล่ะผอ.ก็คุ้มครองทำทุนเท่าไหร่คุ้มครองเท่านั้น คุณทำทุน1ล้านคุ้มครองต่อครั้งละ1ล้านอีก8ครั้งส่วนน้องน้อย4ตัวข้างล่างเนี่ย น้องน้อย4ตัวข้างล่างเนี่ย น้องน้อย4ตัวข้างล่างเนี่ยคุ้มครองเท่าไหร่คุ้มครอง 40% อ่ะนั่งเพื่อนหน่อย นั่งเป็นเพื่อนก่อนขึ้นยัง
จะขึ้น
เอาไป
ว่าจะ5 โมงแล้ว
โอเค คุ้มครอง 40% ของทุนทำล้านคุ้มครอง 400,000 ทำ5 ล้านคุ้มครอง2 ล้าน เจอระยะและต่อไปนี้จ่ายง่ายมากนะไม่ยากนะหลังจากตัวหลักไปไม่มีการตรวจสอบแล้วนะทำเอกสารถูกต้องคุณหมอรักษาแล้วทำเอกสารถูกต้องยื่นเข้าไปไม่เกิน15 วันรับกระตังนะจ๊ะ5หมวดโรคเป็น5หมวดโรคเป็นเบิ้ลได้1มาลุยมาลุยมาลุยยกเว้นมาลุยผิวหนัง อันนี้เบิ้ลได้นะแต่ระยะห่าง2 ปีเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ2กล้ามเนื้อหัวใจตุยเฉียบพลันจากการขาดเลือดพวกนี้เบิ้ลได้นะ3แผลไฟไหม้แผลไหม้ฉกรรจ์ 4การเปลี่ยนถ่ายอวัยวะตับตับอ่อนไตหัวใจปอดรวมไปถึงสเต็มเซลล์พวกนี้เบิ้ลได้ 5ตัวนี้ก็คือในเรื่องของสโตรกตัวนี้จ่ายเบิ้ล2ครั้งแต่รวมแล้วต้องไม่เกิน9ครั้งนะทุกท่านครับนั่งข้างนอกเหงื่อหัวล้านออกเลย นะครับอ้าวเบิ้ลได้ หลังจากจ่ายครั้งที่1ไปแล้วต่อไปนี้การเคลมง่ายมาก ทำไมถึงง่ายมันไม่ต้องตรวจสอบเพราะมันผ่านมาแล้วเพราะมันได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ที่เหลือมันพูดไม่ได้ ถ้าไม่ได้จ่ายตังค์ยังคุ้มครองต่อบ้านท่านเรียกอะไรภาษาเหนือก็พูดเหมือนกันอีสานก็พูดเหมือนกันภาคกลางก็คงพูดเหมือนกันภาคใต้ก็พูดเหมือนกันแต่ข้าพเจ้าพูดไม่ได้เพราะบางช่องก็ห้ามพูดเพราะมันไม่ได้จ่ายตังค์แต่มันเกิดขึ้นเอง8ห้อง8กรมธรรม์อัตโนมัติและ5กรมธรรม์น้องน้อย 40% อีก5กรมธรรม์ ตรงคำนิยามไปรักษามารักษาด้วยอะไรกับผมไม่รู้หรอก แต่คุณเอาผลการรักษามาเดี๋ยวทาง FWD เขาจ่ายเงินให้คุณไม่เกิน15วันไร้การตรวจสอบ ขอให้มันตรงที่คำนิยามเหอะเอากระตังไปเลย ท่านทั้งหลายครับผมครูข้างถนนพวรรณพัฒน์ กำลังนำนะครับ ประกันตัวแพ็กเกจของ FWD ประกันชีวิตตัวนี้เขาชื่อว่า Reclaim Recare ผมพูดได้ผมมีใบอนุญาตผมเป็นเจ้าที่ของบริษัทแต่งตั้งมานะครับเป็นระดับผู้บริหารผู้อำนวยการฝ่ายขายนะครับมานำเสนอท่านมาเล่าให้ท่านฟัง หากฟังดีมีประโยชน์นะครับ ทักใครก็ได้ที่คุณไว้วางใจไม่จำเป็นต้องเป็นวรรณพัฒน์ครับใครก็ได้ของ FWD มีจริงชื่อมันว่า Reclaim Recare เวลาท่านสัญญาทำเล่มเดียวครับกรมธรรม์เดียวนะ เมื่อกรมธรรม์เดียว60โรคร้าย50โรค60โรคร้ายระยะลุกลาม50โรคร้ายระยะเริ่มต้นไอ้ตัวเริ่มต้นน่ะมันไม่สนุกเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องจ่ายเบี้ยต่อนะครับและที่สำคัญมันมีแค่5ครั้ง ส่วนตัวลุกลามน่ะมันทั้งหมด9ครั้งทันทีที่ตัวใหญ่มันทำงานครั้งเดียวทำ5ล้านจ่ายไปแล้ว5ล้าน ไม่ต้องจ่ายเบี้ย งดการชำระเบี้ยแตกหนอออกมาอีก กองข้างบนกองใหญ่ๆแตกหนอ บอยมาทำอันนี้ให้หน่อยบอยมาทำนี่ให้หน่อย ออกมาพ่อหน่อยหนู แตกหนอนะครับออกมาอีก8กรมธรรม์ข้างบนนะครับโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายตังค์ โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายตังค์ ข้างล่างอีก5เขาให้โดยที่ไม่คิดตังค์โดยปกติ คุณน่ะจะต้องไปวิ่งดิ้นรนเพื่อซื้อ เมื่อป่วยแล้วเขาไม่มีคนขาย ไม่มีใครขายมีแต่ครับแผลไม่เอาอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เพราะมีแผลแล้ว เขาไม่เอา แต่เล่มนี้ FWD เขาแคร์คุณมาก ที่หลังจากที่เราเดินทางมาด้วยกันแล้ว1 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี 20 ปี นะเรามีประโยชน์ต่อกันมาแล้ว ไม่เป็นไรป่วยแล้วต่อไปนี้พี่ไม่ต้องนำอะไร เดี๋ยวเราออกความคุ้มครองให้ใหม่อีก8 ครั้งนะ ทำ1 ล้านคุ้มครองไปอีก8 ครั้งครั้งละล้านทำ5 ล้านคุ้มครอง8 ครั้งครั้งละ5 ล้าน และออกน้องเล็กๆมาอีก 40% ทำล้านคุ้มครอง4 แสนทำ5 ล้านคุ้มครอง20 แสนโดยไม่ต้องจ่ายเบี้ยแล้วฟังไม่ผิด มันงอกออกมาแบบนี้เลย แต่จริงๆอยู่ที่เดิมนะ แต่ผมพูดเพื่อให้ท่านเห็นภาพ มันอยู่ที่เดิมสัญญาเล่มเดิมเขาเขียนไว้อย่างนั้น ผมพูดแบบนี้ทำภาพแบบนี้คุณเห็นภาพง่ายขึ้น นะครับ เป็นนั้นว่าแทนที่เราจะดิ้นรนไปหาซื้อไม่ต้อง เพราะว่า FWD เขาพร้อมจะ ดูแลท่าน โดยท่านไม่ต้องชำระเบี้ยแล้วดีไหมครับแบบนี้ นะครับ หากสนใจ ทักแชทมา ช่องทางไหนก็ช่องทางนั้นแหละ ทักแชทมา ผมยินดีให้ทีมงานเข้าไปตอบ หรือหากคุณรู้จักตัวแทน FWD ประกันชีวิตที่คุณไว้วางใจ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครอยู่ที่ไหนลองทักดู เรามีเหมือนเหมือนกัน ชื่อเต็มมันว่ารีเคมรีแคร์ แคร์คุณกว่าใคร แคร์ ใคร เคยเจอไหมล่ะ ทำสัญญาเล่มตรงเมื่อใดเอาเล่มแรกมา เบิกไปอีก5 ล้าน ต่อมาไปโดนอีกโรคหนึ่งผ่านไปแล้ว1 ปีนะ ก็เอามาก็มาทำเรื่องเบิกอีกเล่มหนึ่ง ก็เหลืออยู่6 ล้านก็เหลืออยู่6 เล่มเป็นต้น มันเกิด ขึ้นโดยขึ้นอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ได้ชำระเบี้ยแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเล่มนี้เดียว จริงๆเพื่อให้ท่านเห็นภาพ เพื่อให้ท่านเห็นภาพว่าเมื่อจ่ายออกไปแล้ว คุณไม่ต้องจ่ายเบี้ยต่อ มันมีสัญญาเกิดมาอีก8 8 8 8 เล่ม8 เล่มแบบนี้ แต่ละเล่มมีมูลค่าเท่ากับคุณประกันภัยทำจะเริ่มต้นทำล้านเล่มเกิดขึ้นใหม่ก็มีค่าล้านทำ5 ล้านก็มีค่า5 ล้าน พูดง่ายๆ หลังจากตัวหลักทำงานไปแล้ว ครั้งเดียว60โรคอะโรคอะไรก็ช่างจ่ายไปแล้ว100%ที่เหลือไม่ต้องจ่าย ให้แบบไม่คิดตังค์ อีก8 เล่ม ทำ5 ล้านมีมูลค่า5 ล้านทุกเล่มเลย แต่ทำงานปีละครั้งนะ ต้องตาพักผ่อนหน่อย เออ และโรคพวกนี้เนี่ยมันไม่เป็นโรคที่ไหนเนี่ยจำไม่ได้ ก็3 ครั้งแกก็ไม่ทนและพอขึ้น แก ต้มก็จ่ายอันนี้ก็ไม่ต้องเคยเจอประเภทจ่ายอันนี้ก็ไม่ต้องเคยเจอประเภท ป่วยมาปี1 วันเอาไปอีกก้อนหนึ่ง ขึ้นปีที่3ทำเคลมเลยพิจารณาไม่ยาก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีผลอยู่แล้ว ไม่เกิน15 วันโอนเงินเข้าบัญชีทำ5 ล้านปีนี้จ่ายไป5 ล้านรักษาไปอีก2 ปี3 ปีขึ้นปี3ยังไม่หาย มา เบิกไปอีก5 ล้านไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะก็เหลืออีก7 เล่มไง เผื่อไปป่วยโรคอื่นอีก นะครับหรือหากรักษาหายขาด ยังไม่ถึง2 ปี นะครับนับจากวันที่หายไปอีก2 ปีเฉพาะมาลุยตัวเดียวนะ ป่วยครั้งหนึ่งก็จ่ายอีกครั้งหนึ่งทำเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นแต่ไม่ได้ชำระเบี้ยแล้วนะ ย้ำไม่ได้ชำระเบี้ยแล้วนะทุกท่านครับ ผมครูข้างจะมาเล่า ให้ท่าน ทุกท่านที่น่าสนใจมากๆเป็นแพ็กเกจประกันโรคร้ายแรง110โรคร้ายแรงเจออย่างเงี้ย สมมุติปีหน้าไปเจออีกโรคหนึ่งอย่างเงี้ย สมมุติปีหน้าไปเจออีกโรคหนึ่ง อะไรก็ไม่รู้ รับไปอีกทำ5 ล้านจ่าย5 ล้านและเหลือ7 เล่มใช่หรือไม่เหลือ58โรคใช่หรือไม่ หากข้างล่างยังไม่เคยเคลมตัวนี้เหลืออีก5 ครั้งเหมือนเดิมนะ แต่ตัวนี้จ่าย40ทำ5 ล้านแต่ละครั้งมูลค่า2 ล้านนะจ๊ะ ทุกท่าน